สวัสดีครับอยู่กับช่องเว็บปลื้มคันเร่งจมครับวันนี้ พามาดูรถไถ Kubota L4018 แต่งสไตล์สายหลอน <laughs> คันนี้เป็นของผมเองครับ ออกมาได้ ปี6เดือน7เดือนแล้ว เอาคันเก่าไปเทิร์น ดูรอบๆโดยรวมกัน มาดูของแต่ง ไม่มีอะไรมากมายนะ ว่างครับว่างงานจอดยาวแล้ว เพราะมันไม่มีงานแล้วนะมันหวานข้าวหวานอะไรหมดแล้ว มีถอนมันบ้างนิดๆ เดี๋ยวดูท่อนี่หักไปประมาณ 3-4 รอบเลย เชื่อมยังไงก็ไม่อยู่นะ มันหนักเกินไปไง เราไม่ได้ยึดด้วย มันไปพลาด ตีกับกิ่งไม้ ท่อตัวนี้ทำเอง งบประมาณ 1,200 ได้ ถ้าซื้อเขาก็น่าจะประมาณ 2,100 1,800 ถึง 2,000 ขึ้น ท่อผมสั่งข้อนี้ครับถึงนี่นี่ ให้ลงล่าง จากตรงนี้ลงล่าง350แล้วก็สั่งข้อนี้ข้อแฝดเนี่ย200สั่งจากสันติท่อรถไถซิงเนี่ยสองเนี่ย ส่วนท่อ นี้ผมซื้อมาเป็นเมตรละ315 บาท ผมซื้อมาเมตร50ส่วนปลายข้างบนผมสั่งช่างจีทำนะครับ อันนี้150อันนี้200เพราะความยาวมันต่างกัน ข้างบนจะเฉียงกว่านิดนึงข้างล่างจะเฉียงสั้น บอกช่างจีว่า ทำปลายรถไถหน่อย แค่นี้แกก็จัดให้ อันนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับเป็นเครื่องเดิมๆเลยสปริงอะไรก็ไม่ได้แต่งเลย นี่เป็นตุ๊กตา มิชลินตัวนี้ตัวละ50 บาทนะ ส่วนยางเป็น8ขอบ16ยางหลังก็เท่าไหร่ ยางหลัง12 4 24 ส่วนผานหน้า 1.64 เมตรนะครับผานหน้า อันนี้เป็นเกียร์ซินโคชัตเทิล เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถ แล้วก็ผาน ใบ22 6ผานนะครับ คาดก็ทำเอง เดี๋ยวพาไปดูโครงนาซา อันนี้เป็น ตัดนะครับอันนี้เป็นคานเก่า อันนี้เป็นเหล็ก1 นิ้ว มาแล้วก็เชื่อมเลย แล้วก็บีบตรงนี้เอาปากกาใช้ปากกาบีบ แล้วก็เจาะน็อตใส่กระจกเลย เพราะขากระจกกันเดิมมันจะเล็กมันจะใส่นาซาไม่ได้ นาซาตัวนี้บานละ140 บาท 7 บาน ประมาณนี้เลย นี่ร้านนี้ มาอะไรอะไรแต่ง อันนี้ครับตุ๊กตามิชลิน สีมันจางหมดละ ตอนนี้280 บาทนะครับ ส่วนผ้านี่เป็นแมสเลยมันไม่ใช่ผ้าคลุม ถ้าจะให้ดูอะไรอีกเนาะ มีอะไรให้ดูอีก ชั่วโมงรถก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะจำไม่ได้ ชั่วโมงรถ843 ชั่วโมง รถออกที่ คูโบต้าบุรีรัมย์สาขานางรองนะครับแถวหนองกี่นะ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับเพิ่งล้างเสร็จว่างครับเลยมาถ่ายเล่น ว่างครับไม่มีงาน หวานข้าวหมดแล้ว มียกร่องมันเล็กๆน้อยๆหน่อย แล้วก็ถอนมัน แล้วก็ รอลากรถเกี่ยวครับต่อไป เดี๋ยวว่างๆตอนลากรถเกี่ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับผมขับเลยเป็น DC 70ลากคันนี้ลากรถเกี่ยว ปีที่แล้วก็ลากครับ ออกมาปุ๊บลากเลยใหม่ๆเลย จักดูอะไรเนาะ ฟังเสียงไหม จะฟังเสียงด้วยไหม ฟังอยู่บ่เสียง มันเดิมๆนะ มันเสียบกับปลั๊กเดิม มันไม่ใช่ท่อดัง เดี๋ยวถ่ายคลิปเสียงให้ดู โอเคครับ มาฟังเสียงครับ ไม่รู้มันจะได้ยินชัดไหมเด้อ เห็นไหม เป็นไมค์ดิจิตอลเลย 843 ชั่วโมง มันครบกำหนดถ่ายน้ำมันเครื่องเรายังไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> สภาพรถปี 6 เดือนก็ประมาณนี้เลยเนาะ ฟังเสียงก่อน น้ำอยู่แต่ในท่อแล้วมั้งนี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยเด้อนี่ เดี๋ยวว่างๆ ถ้ามีอะไรผลงานอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูดี ไปแล้ว